างฟ้าเรามันแค่คนธรรมดา
เฮ้ย
จะสู้เทวาไม่ไหวเธอคงดูออกเราไม่ใช่พระสังที่เอารูปงอกปิดบังข้างในแต่เราดำจริงดำนอกดำในดำจริงดำจังสายตาเธอบอกว่าจะคือดอกฟ้าได้แค่ล้อไม้เท่านั้นน้องจริงลงมามาแค่ฝันคงจะไม่ไหวก็อยากจะรักก็อยากจะรักแต่ก็ไม่รู้จะทำเช่นไรใจไม่กล้าพอแล้วมันหล่อน้อยไปไม่รู้จะทำอย่างไร
ทำไมหน้าเขียวอย่างเงี้ย เออ พอแล้วพอแล้ว ไป
ว่าคืนนี้
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมรายการเข้าสู่รายการตลาดนัดทีวีอ่ะมาถึงสิ่งดีๆที่จะให้คุณผู้ชมได้รับประทานของที่ดีมีสุขภาพที่ดีนะครับกับสายปังนะฮะ ขนมปังของคนสายคลีน
ของคนสายคลีน รับรองว่าคุณสั่งไปคุณปังอย่างแน่นอนเพราะมันอร่อยคำว่าอร่อยนี่มันคลุมทุกอย่าง
ใช่ วันนี้มีให้เลือกทั้งหมดนะครับ3รูปแบบด้วยกันนะครับแบบแรกคือขนมปังโฮลวีตแบบนี้นะครับขนมปังโฮลวีตสายปังนะครับเป็นเนยอบกรอบนะครับใช้น้ำตาลหล่อฮังกวยแล้วก็ เขาเรียกว่า
เนยน้ำมันมะกอก
เนยน้ำมันมะกอกดังนั้นกลิ่นก็จะหอมอย่างแน่นอนนะครับขนมปังโฮลวีตแบบนี้1กระปุกอยู่ที่69บาทแต่พิเศษ ซื้อ2กระปุกดีกว่าเพราะจะลดเหลือเพียง100บาทเท่านั้น นี่โฮลวีตแบบนี้นะ
อันนี้เหมือนกันมาตรงฟากฝั่งนี้เลย
ยังไง
ขนมขาว
ขนมปังขาว
ขนมปังขาวเนยอบกรอบเมื่อกี้เป็นโฮลวีต
โฮลวีต
อันนี้เป็นขนมปังขาวเนยอบกรอบ1กระปุก69บาทเช่นกัน
จ้ะ
2กระปุก100บาท แต่สามารถข้ามสายพันธุ์กันไปหากันได้
คละแบบได้
ได้
ขนมปังโฮลวีต1 ขนมปังขาว 1 ได้หมด
ขนมปังขาว 1ก็ 100บาท
หรือไม่ก็อย่างละ2ไปเลยจุกๆแน่นๆอ่ะมาถึงนะครับครัวซองเนยอบกรอบแบบนี้นะคุณผู้ชมจ๋า1กระปุกแบบนี้นะครับ150บาทปกติ2กระปุกแบบนี้300บาทแต่วันนี้พิเศษนะครับ
จุกจุก ไป เท่าไหร่
ในราคาเพียง250บาทเท่านั้น
เลิศใช่ละ
อ่ะคุณผู้ชมขนมปังนะใครที่สนใจนะครับ
เอาวงไปขนมปังนั่นคือวงเลยนะ
วกมาขนมปังแล้วขนมปังโฮลวีตนะ1กระปุก69 2กระปุก100บาทนะครับขนมปังขาวก็เช่นกันนะครับ1กระปุกนะฮะ69นะครับ2กระปุก100บาทสามารถคละแบบกันแบบนี้ได้นะครับทั้งโฮลวีตแล้วก็ขนมปังขาวเลยนะผู้ชมจ๋า1กระปุก150 2กระปุกนั้น250กันไปเลยนะครับราคาถูกมากใครที่สนใจก็
เลิศ
0965694256 0965694256 นะ
เลิศทำไมดูในจอนี้หน้าพี่ยุ่งเหมือนคนจะเป็นลมเนาะดูเขียวๆคุ้มจริงๆคุ้มกับการกินเพื่อสุขภาพราคาขนาดนี้คือแบบ
<laughs> ดอกหน้าซีด หาที่ไหนไม่ได้แล้วล่ะ
ไม่ได้แล้ว
ใช่เพราะว่าทรงคุณค่าอย่างที่บอกนะเพื่อสุขภาพด้วยอร่อยด้วยได้สุขภาพดีด้วยกับขนมปังนะฮะสายปังขนมปังของคนสายคลีนนั่นเอง
ไป เฮ้ย
แรงกว่านี้ไปย่อย่อย่อ ขึ้นมาไปย่อ
ชอบจังเลยนะเขียว
หน้าแดง